365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อเพื่อพบพระเจ้า ขอเชิญทุกท่านมาอ่านและรับฟังตลอด 365 วัน กับหนังสือคำสอนของพระศาสนจักรคาทอลิกไปด้วยกันนะครับ
วันที่ 22 บทที่ 3 มนุษย์ตอบสนองพระเจ้า หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 142 อาศัยการเปิดเผยพระเจ้า ซึ่งมนุษย์ไม่อาจมองเห็นได้ ตรัสกับมนุษย์อย่างเพื่อนด้วยความรักล้นเหลือของพระองค์ และประทับอยู่ท่ามกลางพวกเขา เพื่อจะได้ทรงเชื้อเชิญและรับเขาเข้ามาสนิทกับพระองค์ การตอบสนองการเชิญชวนนี้อย่างเหมาะสมก็คือความเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 143 อาศัยความเชื่อ มนุษย์ถวายสติปัญญาและเจตนาของตนอย่างเต็มที่แด่พระเจ้า มนุษย์ยอมเห็นด้วยกับการเผยของพระองค์ด้วยใจเสรี การตอบสนองของมนุษย์ต่อพระเจ้าผู้ทรงเปิดเผยนี้ พระคัมภีร์เรียกว่าการยอมรับหรือการเชื่อฟังความเชื่อ การยอมรับความเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 144 ในเรื่องความเชื่อ การยอมรับหรือการเชื่อฟัง คือการมอบตนเองอย่างเสรีให้อยู่ภายใต้พระวาจาที่ได้รับฟัง เพราะพระเจ้าซึ่งทรงเป็นความจริง ทรงแสดงความจริงด้วยพระวาจาของพระองค์ พระคัมภีร์เสนออับราฮัมแก่เราให้เป็นแบบอย่างของความเชื่อฟังเช่นนี้ พระนางพรหมจารีมารีทรงเป็นการยอมรับความเชื่อเช่นนี้อย่างสมบูรณ์ อับราฮัม บิดาของทุกคนผู้มีความเชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิก ข้อที่ 145 จดหมายถึงชาวฮีบรูที่กล่าวยกย่องบรรพบุรุษของอิสราเอลอย่างมากมาย ได้ย้ำเป็นพิเศษถึงความเชื่อของอับราฮัม เพราะความเชื่อ อับราฮัมเชื่อฟังเมื่อพระเจ้าทรงเรียกให้ออกเดินทางไปสู่สถานที่ที่เขาจะได้รับเป็นมรดก เขาออกเดินทางโดยไม่รู้ว่าจะไปไหน เพราะความเชื่อ เขาอาศัยอยู่ในแผ่นดินแห่งพระสัญญาอย่างคนต่างถิ่น เพราะความเชื่อ นางซาราได้รับพระพรให้ปฏิสนธิบุตรแห่งพระสัญญา ในที่สุด เพราะความเชื่อ อับราฮัมจึงถวายบูชายัญบุตรคนเดียวของตน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 146 ดังนี้ อับราฮัมจึงทำให้คำนิยามความเชื่อที่จดหมายถึงชาวฮีบรูกล่าวไว้เป็นจริง ความเชื่อคือความมั่นใจในสิ่งที่เราหวังไว้ เป็นข้อพิสูจน์ถึงสิ่งที่มองไม่เห็น อับราฮัมมีความเชื่อในพระเจ้า และนี่ก็นับได้ว่าเป็นความชอบธรรมสำหรับเขา เพราะได้รับพละกำลังจากความเชื่อ อับราฮัมจึงเป็นบิดาของผู้มีความเชื่อทุกคน หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 147 พันธสัญญาเดิมเป็นพยานยืนยันถึงความเชื่อนี้หลายต่อหลายครั้ง จดหมายถึงชาวฮีบรูประกาศยกย่องตัวอย่างของความเชื่อที่คนในสมัยก่อนเคยมี แต่พระเจ้าทรงจัดเตรียมสิ่งที่ดีกว่าไว้ให้เรา นั่นคือพระหรรษทานให้เราเชื่อในพระบุตรของพระองค์ คือพระเยซูเจ้าผู้ทรงบุกเบิกความเชื่อและทรงทำให้ความเชื่อนั้นสมบูรณ์ พระแม่มารีผู้เป็นสุขที่เชื่อ หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 148 พระนางพรหมจารีมารีทรงทำให้การยอมรับความเชื่อเป็นจริงอย่างสมบูรณ์ที่สุด พระนางมารีทรงรับข่าวสารและพระสัญญาที่ทูตสวรรค์กาเบรียลนำมาแจ้งให้ทราบด้วยความเชื่อ เพราะทรงเชื่อว่าไม่มีสิ่งใดที่พระเจ้าจะทรงกระทำไม่ได้ และทรงน้อมรับพระประสงค์ ข้าพเจ้าเป็นผู้รับใช้ขององค์พระผู้เป็นเจ้า ขอให้เป็นไปกับข้าพเจ้าตามวาจาของท่านเถิด นางเอลิซาเบธก็ทักทายพระนางด้วยถ้อยคำว่า เธอเป็นสุขที่เชื่อว่าพระวาจาที่องค์พระผู้เป็นเจ้าตรัสแก่เธอไว้จะเป็นจริง เพราะความเชื่อนี้เองชนทุกสมัยจะกล่าวว่าพระนางเป็นสุข หนังสือคำสอนพระศาสนจักรคาทอลิกข้อที่ 149 ตลอดพระชนมชีพของพระนางและจนถึงการทดสอบครั้งสุดท้าย เมื่อพระเยซูเจ้าพระบุตรต้องสิ้นพระชนม์บนไม้กางเขน ความเชื่อของพระนางก็ไม่คลอนแคลน พระนางมารีไม่ทรงเคยหยุดเชื่อเลยว่าพระวาจาของพระเจ้าจะต้องสำเร็จเป็นจริง เพราะเหตุนี้ พระศาสนจักรจึงให้ความเคารพนับถือพระนางมารีว่าทรงเป็นผู้ทำให้ความเชื่อเป็นจริงอย่างสมบูรณ์
365 วัน จากคำสอนสู่ความเชื่อ เพื่อพบพระเจ้า